เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนเนาะก็เหลือเวลาประมาณ ห้านาทีเนาะห้านาทีเนาะวันนี้ก็จะครบชั่วโมงแล้วก็ จะได้ลงไลฟ์เนาะเหลืออีกห้านาทีห้านาที ก็เตรียมตัว เตรียมตัวโบกมือลาก็ได้เลยเนาะเตรียมตัวโบกมือลากันเลยเลยเหลือเวลาห้านาทีก็จะได้ลงไลฟ์ นั่นแหละก็โบกมือลาก็ได้เลยเนาะโบกมือลาก็ได้เลย เหลือเวลาห้านาทีห้านาที เตรียมตัวเตรียมตัวโบกมือลาก็ได้เลยโบกมือลาก็ได้เลย โบกมือไม้โบกไม้โบกมือลากันได้เลยเนาะใครมีธุระอะไรก็ ไปได้เนาะโบกไม้โบกมือกันได้เลยเพราะว่าเหลือเวลาห้านาทีเนาะก็ บางคนก็จะไปแว้นสายแว้นก็ไปได้ไปได้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณคุณยายเนาะขอบคุณคุณยาอบขอบคุณ พี่พาดขอบคุณพี่ลูกออเนาะขอบคุณน้องยาขอบคุณคุณสมบูรณ์ขอบคุณคุณแม่ละไมเนาะ ที่แวะมาให้กำลังใจในยามเช้าของวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจที่ไม่ได้ ไม่ได้คอมเมนต์เข้ามาเนาะมากดไลค์กดเลิฟให้ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนั่นแหละ ที่แวะมาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ กำลังแรงใจและเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเนาะกำลังแรงใจนี่แหละ พยว่าน้องก็เป็นโรคเดียวกับพี่สาวเจอาร์อ๋อ ก็รักษาสุขภาพการกินของเค็มของดิบมันเป็นหมดแหล้วเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณคุณย่าขอบคุณคุณยายเนาะ ที่มากำลังใจเนาะในเช้านี้มุชนะก็ทักขออนุญาตเนาะขออนุญาตทุกท่านทุกคนแหละ ลงไลฟ์ก่อนเนาะเพราะว่าจะได้ไปเข้าทำงานแล้วเนาะขอขอให้ท่านทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะพบกันใหม่เนาะพรุ่งนี้ในเช้าวันเสาร์เนาะในเช้าวันเสาร์พรุ่งนี้พบกันใหม่ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับบ๊ายบายโชคดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ